สมาชิกวุฒิสภานะครับได้แสดงท่าทีสนับสนุนการเลือกประธานและก็รองประธานวุฒิสภาในสมัยวิสามัญทั้งนี้ก็เชื่อแหละครับว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศด้วยนะครับโดยเตรียมที่จะมีการบรรจุญัตติดังกล่าวไว้ในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ครับ หลังที่ประชุมวุฒิสภามีมติเห็นชอบให้บรรจุญัตติเลือกประธานวุฒิสภารองประธานวุฒิสภาและคณะกรรมาธิการสามัญจำนวน ยี่สิบสอง คณะเป็นญัตติเดียวกันในการประชุมเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยคะแนนเสียง หกสิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมจะนำญัตติดังกล่าวบรรจุไว้ในการประชุมครั้งถัดไป โดยประธานนัดประชุมครั้งถัดไปในวันที่ เก้า พฤษภาคมซึ่งจะนำเข้าที่ประชุมใหญ่เพื่อหาข้อสรุปว่าการดำเนินการในลักษณะดังกล่าวและอยู่นอกเหนือพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญที่มีคำสั่งให้วุฒิสภาดำเนินการในสองเรื่องคือให้ความเห็นชอบสรรหาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช และตรวจสอบคุณสมบัติของตุลาการผู้ทรงคุณวุฒิประจำศาลปกครองว่าสามารถทำได้หรือไม่ ทั้งนี้ในการประชุมนัดแรกสวหลายคนโดยเฉพาะแกนนำกลุ่ม สี่สิบ สวอาทินายคำนูนสิทธิสมานนายสมชายแสวงการมั่นใจนะครับว่าการเลือกประธานวุฒิสภาในระหว่างสมัยประชุมวุฒิสภาแบบวิสามัญสามารถดำเนินการได้โดยไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคสอง ถึงแม้ว่าขณะนี้มีความพยายามตีความว่าวุฒิสภามีอำนาจเฉพาะการแต่งตั้งคณะปปชคนใหม่และการสรรหากรรมการตุลาการศาลปกครองเท่านั้น แต่ถ้ามองแบบไม่มีอคติจะเห็นว่ามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วรรคสอง กำหนดให้วุฒิสภาแต่งตั้งบุคคลตามรัฐธรรมนูญได้ซึ่งก็รวมไปถึงประธานและรองประธานวุฒิสภา ด้านรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนั้นมองว่ากรณีที่สวบางส่วนเสนอญัตติเพื่อให้เลือกประธานและรองประธานวุฒิในการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญหลังจากพิจารณาวาระการเลือกกรรมการปปชและผู้ทรงคุณวุฒิในศาลปกครองเสร็จแล้วจะดำเนินการอย่างไรต้องขึ้นอยู่กับที่ประชุมว่าจะเห็นอย่างไร ส่วนตัวนั้นไม่สามารถตอบได้ว่าจะมีสิทธิพิจารณาได้หรือไม่เพราะจะถือเป็นการชี้นำ ในส่วนที่มีผู้เสนอชื่อตนเองเข้าชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภานั้นนายสุรชัยระบุว่าถ้าได้รับความไว้วางใจในการเสนอชื่อก็พร้อมที่จะแข่งขันตามกติกาและข้อบังคับที่กำหนดไว้ พร้อมกันนี้ย้ำด้วยว่าบุคคลที่จะมาทำหน้าที่ประธานวุฒิสภาจะต้องมีความเป็นกลางเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำจากฝ่ายการเมืองและต้องเป็นผู้ที่สร้างความเป็นเอกภาพเป็นปึกแผ่นให้กับสถาบันวุฒิสภา อีกทั้งในปัจจุบันสังคมก็คาดหวังกับสถาบันวุฒิสภาอย่างยิ่งเพราะถือเป็นสถาบันนิติบัญญัติเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ สำหรับบุคคลอื่นที่ได้รับการคาดหมายว่าจะเข้าชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภานั้นประกอบด้วยนายจองชัยเที่ยงธรรมสวสุพรรณบุรี นายศรีเมืองเจริญสิริสวมหาสารคามและพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์สวสรรหา